ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่ rate หนึ่งหนึ่งแน่นอนนะหนึ่งหนึ่งคือมันมีห้าสิบตัวในแพ็คคุณก็เอาไปคูณกันนะคูณกันหนึ่งต่อหนึ่งก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ตัวละ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แล้วแบบนี้นะครับผมว่ามันอาจจะเป็นอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรไหมนะใครจะไปรู้ใช่ไหมใครจะไปรู้เพราะฉะนั้นผมขอตัวหนึ่งเฮ้ยเขียวเฮ้ยใช่ใช่ใช่ชัวร์
One, two, three, four.
สวัสดีครับทุกคนครับอตอนนี้ผมอยู่ในช่อง Flintzaghi Channel นะครับผม bomzaghi4 นะครับช่วงนี้ขอใช้พื้นที่ของช่องลูกชายด้วยเพราะว่าโอ้โหคิวการลงคลิปเยอะเหลือเกินแน่นเอียดเหลือเกินโดยเฉพาะเดี๋ยวมีรีวิวอีกเพียบเลยทั้งช่อง bomzaghi4 และ bomzaghi review นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งตัวแล้วล่ะที่น่าลองน่ารีวิวนะครับก็คือ Didier Drogba กับร่างกาลาตาสลายนะครับผม gameplay ตอนนี้เนี่ยความแข็งแกร่งมานะฮะความแข็งแกร่งมานะครับเพราะฉะนั้น Drogba นี่สายสายความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับผมน่าลองเล่นเหมือนกันหลังจากที่ผมลงคลิปลงโพสต์ไปนะครับว่าเออวันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครทำเอ่อใครยิงจุดโทษในกิจกรรม Daily Game ได้ติดต่อกันสามวันติดเนี่ยก็จะได้โอกาสเปิด Drogba ฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วมันเป็นแบบ Unlimited Draw ด้วยนะคือแบบเปิดได้ตลอดนะครับแพ็คไม่ลดนะไม่มีการันตีนะครับผมไม่น่าเชื่อว่ามีหลายคนที่ดวงดีคุณคิดดูดินะครับดูดิเปิดได้ Drogba รีวิวหน่อยครับพี่ขอแนวทางเลยครับอ่ะเกลือก็มีครับ <laughs> เกลือก็มีนี่เฮ้ยเยอะนะเหลือจะเชื่อมีหลายคนได้แบบได้ Drogba ผมงงมากเลยหนึ่งในห้าสิบนะครับทุกคนแล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งในห้าสิบ หนึ่งในห้าสิบเสมอนะครับคือมันไม่ไม่ได้ลดลงแบบสี่สิบเก้า สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นตัวแรเลยแหละนะถ้าเกิดใครได้ไว้เนี่ยนะครับผมนะต้องไม่คือมีตังอย่างเดียวไม่พอนะฮะต้องดวงดีด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะผมจะลองดูบ้างนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่าประมาณสักแปดร้อย ไอ ดี นะหยอกหยอกหยอกนะประมาณสักยี่สิบ ไอ ดี นะรัวๆลองดูสิว่าจะได้สักตัวไหมไป เผื่อใครไม่รู้นะครับผมเปิด Drogba ฟรีเนี่ยคุณต้องยิงจุดโทษหรือว่า Daily Game นะครับผมกิจกรรมนี้นะฮะให้เข้าสามวันติดวันนี้วันที่สามนะครับผมถ้าเกิดใครเข้าสามวันติดวันนี้จะได้เปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับอ่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า ไอ ดี นี้ผมจะเข้าหรือเปล่าเออเข้าแต่สองวันก่อนผมไม่แน่ใจว่าผมมีบาง ไอ ดี ที่ผมยิงพลาดนะไม่ใช่ว่ายิงง่ายนะครับอ่าอันนี้ไม่พลาดนะครับผม นะครับเราก็จะถึงตรงกลางที่เป็น Chance Deal สีชมพูนะครับเนี่ยเราก็จะได้เปิดฟรีหนึ่งครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดใครเปิดไม่ได้รอบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมาเรื่อยๆนะครับแต่คงอีกสักพักหนึ่งนะฮะกว่าจะมานะครับเดี๋ยวลองลุ้นกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับที่สำคัญมันจะเป็นแพ็คแบบ Unlimited Draw นะครับคือไม่มีที่สิ้นสุดนะครับคือถ้าแพ็คอื่นมันจะเป็น Limited Draw เนาะอย่างเงี้ย Limited Draw คือแบบว่านักเตะจะลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ Unlimited Draw คือจะไม่มีทางลดเห็นไหม Unlimited Draw นะครับผมคือแล้วในตู้เนี่ยมันจะมีห้าสิบตัวนะครับเปิดข้างหน้ามันก็จะเหลือเหลือห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเสมอนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่คุณจะได้ตัวซ้ำนะครับได้ตัวซ้ำอาจจะเป็นการ์ดไฮไลท์หรืออาจจะได้ Drogba สองครั้งสามครั้งถ้าเกิดดวงดีนะครับผมแต่ครั้งเดียวก็พอใจแล้วนะฮะมาครับ ไอ ดี แรกครับลุย มาเลยเปล่าครับ ไอ ดี แรกขาว ขาวกดข้ามหน่อยดิ ฮึบเฮ้ยได้การ์ดไฮไลท์แต่หน้ามันเป็นเหมือนมนุษย์แบบมนุษย์เอ่อมนุษย์ผลึกป่ะหรือดูดูดูได้รูปโปรไฟล์มันเหมือนเหมือนเป็นโลหะอะครับผม
Okay.
<laughs> เอออเล็กซานเดอร์อิซักรูปโปรไฟล์มันแบบสีมันออกเป็นโลหะไปเฉยเลยนะครับผมได้การ์ดไฮไลท์ครับ ก่อนลุ้นแพ็คต้องลุ้นจุดโทษก่อนนะครับผมยิงขวาตั้งแต่เกิดนะฮะแต่มีบางครั้งที่โดนเซฟได้นะครับมีบาง ไอ ดี ที่แบบพลาดไปบ้างก็มีนะฮะคือผมคิดว่ายิงจุดโทษไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะเหมือนประตูที่รับอะครับไม่ใช่ตัวเล็กเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยตัวเล็กเมื่อก่อนเออถ้าเป็นภาคเก่ามันจะเป็นประตูตัวเล็กเนาะเราก็เลยแบบยิงเข้าง่ายนะครับแต่อันนี้รู้สึกจะเปลี่ยนตัวใช่ไหมนะครับอ่ะเปิดได้แล้วนะครับได้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมอีกหนึ่ง ไอ ดี นะคนละ ไอ ดี กันนะครับปึ๊บหนึ่งในห้าสิบครับมีหลายคนที่ได้ทำไมเราจะไม่ได้อ่ะทำไมเราถึงจะไม่ได้อะครับผมมา ฮึบเอ้ยขาวขาววันนี้ก็เกลือ เอ้าเฮ้ย ได้ตัวเดิม <laughs> มนุษย์เหล็กโอ้ภาพหายไปเลยมนุษย์เหล็กนี่ไม่ใช่ไอดีเดิมนะครับไม่ใช่ภาพเดิมนะนี่นี่นี่ไม่ใช่ภาพเดิมนะโอ้จอหายได้ตัวเดิมครับอเล็กซานเดอร์อีซัก เอาให้เข้าก่อนเอาให้เข้าก่อน ฮึบ เฮ้ยนักเตะมีตั้งเยอะได้ตัวซ้ำได้อีซักซ้ำแล้วแบบนี้เนี่ยทำไมไม่ได้ด็อกบาร์นะแสดงว่าโอกาสมัน อาจจะไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้นะโอกาสที่จะได้อาจจะมีสูงก็ได้นะใครจะไปรู้ถูกป่ะไม่งั้นจะมีหลายคนได้เหรอครับถูกว่าแต่มีหลายคนไม่ได้ก็เยอะ <laughs> คนได้มักจะโพสต์ไงนะคนไม่ได้อาจจะเงียบไปนะครับผมใครไม่ได้โพสต์ได้นะครับผมเปิดไม่ได้ผมเกลือเนี่ยโพสต์ได้นะครับเราเกลือเราอวดความเกลือได้นะครับไม่จำเป็นต้องอวดตัวที่เราเปิดได้ก็ได้ถูกปะมาดีดีเยด็อกบาร์แล้วแล้วอีซักนี่อยู่ใกล้กับด็อกบาร์ที่สุดนะครับสองครั้งเลยนะฮะทำไมไม่เป็นด็อกบาร์วะ ขอสักตัวหนึ่งผมก็ดีใจแล้วนะครับผมเอาไปรีวิวหน่อยนะครับผมมา ฮึบ ขาวแต่เมื่อกี้ก็ขาวนะพอกดข้ามปุ๊บเป็นอีซักเฉยแล้วครับอันนี้ไม่ใช่แล้วครับผมอันนี้เป็นสักกลินนะ <laughs> จาวิสเอลวิสจาวิสมาต่อครับผมจำไม่ได้ว่ามีบาง ไอ ดี ที่ผมยิงจุดโทษพลาดไปวันที่หนึ่งวันที่สองนะครับ แต่ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะยิงเข้านะครับผม อ่าอันนี้คือยิงเข้านะครับเราก็จะได้อีกหนึ่ง ไอ ดี ที่จะเปิดได้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครยิงพลาดไปนะครับผมคุณสังเกตนะครับรางวัล Loot Reward มันจะอยู่กลางสนามนะครับรอบต่อไป lap ต่อไปมันก็จะมาเหมือนกันนะครับผมทุกๆรอบทุกๆ lap มันจะมีชมพูนะครับหรือว่าไอ chance deal เนี่ยอยู่ตรงกลางสนามเหมือนกันถ้าวนมาครบหนึ่งรอบคุณก็จะได้เปิดหนึ่งครั้งรวมถึงใน lap reward ด้วยนะ lap reward มันก็จะมี lap ที่ห้านะเห็นไหม chance deal ของด็อกบาร์นะครับ lap ที่ห้านะครับแต่ถ้าเป็น lap ที่สามมันจะเป็นแพ็ค box draw ที่มีเบคแคมนะครับโทนี่อดัมคนละแพ็คกันนะคนละแพ็คกันนะเผื่อใครไม่รู้นะครับมันมีสองที่ที่เราจะได้เปิดด็อกบาร์เนี่ยมันจะเปิดได้เรื่อยๆนะครับเนี่ย lap ที่สิบสามก็เปิดได้นะอีกสองครั้งด้วยนะครับยี่สิบเอ็ดอีกสองครั้งนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เอ่อมันเป็นแบบ unlimited draw ก็คือไม่มีที่สิ้นสุดนะครับโอเคเราก็จะได้ด็อกบาร์กันหลายตัวนะถ้าดวงดีนะครับผมหรือบางคนก็อาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะครับอ่าดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมาไหมขอสักตัวหนึ่งผมก็ดีใจแล้วครับมา ฮึบอุ้ยขาว เฮ้ย หน้าการ์ตูนอีกแล้วว่ะ ฮึบขวาตั้งแต่เกิดซัดเข้าไป ประตูได้แต่ยืนมองนะครับอืม ปึ๊บเข้าไป ปึ๊บเข้าไปนี่เป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่ถึงนะครับผมมันน่าจะมีมีประมาณสอง ไอ ดี ที่ผมยิงไม่ถึงยิงพลาดไปนะถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนแรกเนี่ยวันแรกๆเนี่ยบอกเลยนะสำหรับคนที่เล่นหลาย ไอ ดี เนี่ยจะจะเหนื่อยมากนะวันแรกวันพฤหัสบดีเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ retry อะครับคุณคิดดูว่าคนคุณเล่น ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง ไอ ดี คุณ retry จนเหนื่อยแล้วอะครับคนที่เขาเล่นหลาย ไอ ดี อย่างผมเนี่ย <laughs> ผมต้องใช้เวลาแค่ไหนในการ login วันแรกให้ได้อะนะกี่ ไอ ดี กี่ ไอ ดี ต้อง login วันแรกไม่งั้นเนี่ยกิจกรรมยิงจุดโทษจะไม่สามารถเปิด Drogba ได้ในวันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าผมท้อว่าเพราะท้อกับการ retry ในวันแรกนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่แหละครับผมความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะครับผมลุย สักตัวหนึ่งเถอะ กดข้ามดิแว็บ นักเตะในแพ็คนี้มันมีแต่หนึ่งดาวหรือไงเนาะ เราขวาตั้งแต่ภาคที่แล้วอยู่แล้วเราขวาตั้งแต่ภาคที่แล้วอยู่แล้วพยายามยิงให้สูงเข้าไว้นะครับผมยิงเสียบเสียบคานนะครับ บางทีประตูมันพุ่งไม่ถึงมันบินไม่ถึงนะครับนี่เป็นอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่ผมไม่พลาดนะครับผมต้องขอบคุณตัวเองด้วยที่ผมขยันในวันพฤหัสที่มันอัปเดตที่กด retry รัวๆผมก็พยายามเข้ามาให้ครบทุก ไอ ดี จนได้นะครับผมก็ขอบคุณตัวเองในวันนั้นทำให้ผมสามารถเปิด Drogba ได้วันนี้ <laughs> แต่ใครที่ไม่ได้เข้าวันแรกๆหรือว่ายิงจุดโทษพลาดไม่เป็นไรนะครับคุณยิงจุดโทษเก็บแต้มให้ถึงตรงจุด chance deal ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวคุณก็เปิดได้อยู่แล้วนะครับหรือคนที่เขาเอ่อเปิดได้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะเปิดได้นะครับผมหมายถึงว่าเปิดได้แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเปิดได้ Drogba ไงถูกป่ะนะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงว่ามันมีแต่หนึ่งดาวหรือเปล่าวะอ๋อการ์ด standard มีแต่หนึ่งดาวครับทุกคนมีหน้าล่ะนะการ์ดไฮไลท์ห้าดาวนะครับผมการ์ดไฮไลท์ห้าดาวสี่ตัวการ์ด standard หนึ่งดาวหมดเลยนะครับผมเกลือก็เกลือก็เกลือเกลือก็เกลือรู้สึกว่ามันจะเป็นไอตัว default player ด้วยหรือเปล่านะใช่ไหมไม่ใช่ตัวเนี่ยลอมบาร์ดี้เนี่ยไม่ใช่ตัวที่มีอยู่ในชีวิตจริงนะครับผมเป็นตัวที่เราได้ตั้งต้นตอนที่แบบเราสร้าง ไอ ดี ใหม่นะน่าจะใช่นะ default player นะครับผมไป ขอตัวหนึ่ง Drogba เฮ้ย ทำไมมันเฉียวไปเฉียวมาได้การไฮไลท์ว่ะ โอ้ยบามาร่าโกนาเต้ ผมจะลองทะลึ่งยิงตรงกลางเลยดิอ่ะทะลึ่งทะลึ่ง ประตูจะหลบปะเฮ้ยประตูหลบ <laughs> ปกติจะยิงขวานะเฮ้ยประตูหลบเฉยเลยอ่าอีกหนึ่ง ไอ ดี ที่ถึงนะครับผมเออแสดงว่าสองวันที่ผ่านมาผมไม่พลาดนะครับ โอเคได้อีกหนึ่งครั้งได้ลุ้นอีกหนึ่งครั้งนะครับผมมันได้การ์ดไฮไลท์นะเออผมว่ามันไม่ยากนะ Drogba ไม่งั้นคนจะแบบมาคอมเมนต์เยอะเหรอวะครับว่าได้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 ผมว่า rate มันอาจจะไม่ใช่หนึ่งในห้าสิบไงทุกคนคือเราเห็นได้หนึ่งในห้าสิบถ้าเราแบบเทียบบัญญัติยางก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ สองเปอร์เซ็นต์ ในการออกนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ ไงมันอาจจะไม่ใช่คูณหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่อัตราหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไงถูกไหมนะครับมันอาจจะเป็นอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรไหมนะใครจะไปรู้ใช่ไหมใครจะไปรู้เพราะฉะนั้นผมขอตัวหนึ่ง เฮ้ยเขียว เฮ้ยใช่ ใช่ใช่ ชัวร์ชัวร์ต้องใช่ ไอ้แมลงสาบที่ราบสูง ได้แล้วเว้ย เออ นี่เลยผมบอกแล้วมันไม่น่าจะใช่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนไม่ยากอย่างที่คิด ไม่ยากอย่างที่คิด ไม่ยากอย่างที่คิด three time นี่ไงโขกกันเลย เดี๋ยวจัดรีวิวให้รับชมกันนะครับ booster เม็ดที่สองใส่อะไรดีเนาะเนี่ยแต่เป็นร่างกาลาตาสลายนะครับผมเป็นร่างช่วงที่ย้ายออกจากเชลซีไปนานมากแล้ว แล้วไปอยู่กาลาตาสลายแล้วก็เอ่อพอออกจากกาลาตาสลายตอนนี้ร่างนี้นะก็จะกลับมาเชลซีหนที่สองนะครับผมอ่ะดีดีเย่ด็อกบาได้มันแล้วโอ้โหสวยว่ะสวยสวยสวย ไปต่อ เมื่อกี้เป็นเพราะเรายิงจุดโทษตรงกลางปะไม่เกี่ยวกันหรอกนะยิงขวาไปดิตั้งแต่เกิดเออ นะครับผมว่ามันไม่ได้ยากนะถึงแม้จะห้าสิบตัวในแพ็คก็ตามนะครับดูจากคอมเมนต์และดูจากที่ผมเปิดเดผมได้การ์ดไฮไลท์ สองสาม รอบอาจจะการเปิดไม่กี่ครั้งนะครับผมว่า rate มันไม่ใช่แบบหนึ่งต่อหนึ่งอะนะเออมันมีตัว standard มาแบบให้เราแบบเออคิดว่ามันยากจริงนะครับหรือว่า Unlimited เนี่ยคิดอาจจะยากแต่พี่โคอาจจะใส่ rate นะอาจจะใส่ rate ข้างในที่ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับด็อกบาร์อาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมหรือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะการ์ดพิเศษอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะเออใครจะไปรู้ถูกปะนะครับมันไม่มีบอกหรอกว่า rate เท่าไหร่อ่ะส่วนใหญ่เกมทุกวันนี้ไม่มีบอกแล้วนะครับคือคือมันสามารถปรับได้ข้างในนะครับเพื่อให้คนเล่นเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ยากจนเกินไปนะถ้าเป็นแบบนี้ทุกแพ็คก็ดีนะเออมันต้องอย่างนี้เดี๋ยววะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราอาจจะเห็นด็อกบาร์เกลื่อนก็ได้นะครับผมลองดูอีกสักทีหนึ่งดิ ถ้าการ์ดไฮไลท์มารัวๆด็อกบาร์มาอีกเนี่ยชัวร์เลยผมว่าใช่เลยนะครับ rate ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งนะฮะไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตอนนี้เอาเกลือไปกินก่อนเฮ้ยนี่ไง บุฟฟอนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่บุฟฟอน นี่ไงการ์ดไฮไลท์อีกแล้วทุกคน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่ rate หนึ่งหนึ่งแน่นอนนะหนึ่งหนึ่งคือมันมีห้าสิบตัวในแพ็คคุณก็เอาไปคูณกันนะคูณกันหนึ่งต่อหนึ่งก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ตัวละ สองเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แล้วแบบนี้นะครับผมว่าพี่โคอาจจะใส่การ์ดไฮไลท์มากกว่าอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวคุณลองติดตามกับคลิปนี้ให้จบนะครับดูซิว่าผมจะได้การ์ดไฮไลท์กี่ตัวนะอย่าเอาแค่ว่าด็อกบาร์นะการ์ดไฮไลท์ด้วยนะครับผมว่า rate มัน rate มันสูงนะครับผมที่จะได้การ์ดพิเศษนะครับนะผมนับผมนับได้เลยว่าถ้าเป็นการ์ด standard เนี่ยเอ่อน่าจะได้ไปแค่ สองสาม ครั้งนะครับผมคือแล้วการ์ดไฮไลท์เนี่ยได้เกินครึ่งนะถ้าถ้ามาถึงตรงนี้นะครับผมคือได้อเล็กซานเดอร์อิซักเฮ้ยยิงจุดโทษไม่ถึงเหรอใช่ไหมเมื่อกี้ อ๋อถึงถึงถึงตกใจหมดกดรับไวไปหน่อย นะถ้าถ้าถึงตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าผมไม่ได้นับนะผมไม่ได้นับไว้แต่ว่ารู้สึกว่าได้การ์ดพิเศษมากกว่าการ์ด standard นะที่เปิดมาถึงตรงนี้นะครับผมอ่ะลองดูฮะอีกหนึ่งรอบครับดูซิจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงมาอีกหรือเปล่า เขียวอีกแล้วเห็นไหม เขียวอีกแล้วอ่ะทุกคน ผมว่า rate มันไม่ใช่หนึ่งหนึ่งแน่นอนนะด็อกบาร์ไม่ยากอย่างที่คิดได้อีกหนึ่งตัวแล้วไม่ใช่ด็อกบาร์ <laughs> อเล็กซานเดอร์สักกลินเล่นได้อีกสักสามสี่รอบเฮ้ยคุณคิดดูชัวร์แล้วแบบนี้นะ rate ง่ายมากครับทุกคนมิน่าละคนโพสต์เต็มเลย เนี่ยคือใครดูคลิปไปด้วยลองนับไปด้วยสิไม่เชื่อนะผมไม่ได้นับนะผมไม่ได้จดไว้ผมไม่คิดว่ามันเอ้ายิงพลาดเฉยเลย ยิงพลาดแบบนี้ก็ไม่ถึงสิครับ ไม่ถึงดิไม่ได้ดิเฮ้ยได้นี่ว่ะอ๋อถ้ายิงพลาดวันหนึ่งก็ได้นะครับถึงจุดพอดีเลยนะเพราะยิงพลาดวันจะได้สี่แต้มนะครับถ้ายิงไม่พลาดเลยมันจะมันจะเลยไปสองแต้มเออนั่นแหละนะถ้ายิงพลาดสักหนึ่งวันก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเครู้เรื่องแบบนี้ก็น่าจะเปิดกันได้ส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดใครเข้าเกมสามวันติดนะครับโอเคโอเคดีดีดีแบบนี้เราลองดูลองดูลองดูอีกครั้งหนึ่งดิ Drogba จะมาอีกผมว่าผมคิดว่าเดี๋ยว Drogba มาอีกอ่ะเอาดิ เอาเกลือไปก่อนรอบหนึ่ง <laughs> เอาเกลือไปก่อนรอบหนึ่ง ต่อครับ ทีนี้ก็สบายใจแล้วผมคิดว่าน่าจะได้เปิดทุก ไอ ดี นะอาจจะมีพลาดเว้นแต่เราอาจจะพลาดสองวันติด อาจจะมีวันไหนที่พลาดนะครับ เอ่อถ้าพลาดสองวันถ้าพลาดสองวันอันนี้ถึงอันนี้ถึงนี่เลยนะครับนี่เห็นไหมมันจะเลยมาหน่อยนึงมันจะเลยมาประมาณสองจุดนะครับผมแสดงว่าพลาดได้วันหนึ่งจากสามวันนี้นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่ได้ login เข้ามาเลยก็ก็อดไปนะครับผมลอง login อย่างน้อยๆต้อง login นะครับ โอเคใครที่ดูมาตั้งแต่ต้นเนี่ยลองลองนับดูได้หรือไม่ต้องลองย้อนนะผมขี้เกียจนับละผมขี้เกียจลองลองลองย้อนดูว่าผมได้การ์ดพิเศษกี่รอบนะการ์ดไฮไลท์กับ Drogba เนี่ยนะผมว่ามันมากกว่าการ์ด standard นะครับเดี๋ยวมาอีกเชื่อเถอะเดี๋ยวได้ลุ้นอีกนะครับเนี่ย Drogba อีกแล้วเนี่ย ใช่ปะไม่ใช่ <laughs> ขาวๆอาจจะมีเลเซอร์ไม่มีว่ะอันนี้ <laughs> เนี่ย Drogba ไง <laughs> เนี่ย Drogba somewhere <laughs> same ways โอ้โหชื่อแบบว่า same <laughs> same ways <laughs> เฮ้ย ขวาเหมือนเดิมครับ สวบเข้าไป เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวการไฮไลท์มีอีกนะฮะมีอีกเยอะนะครับเชื่อผมไหม แต่พอพูดแบบนี้ปุ๊บเดียวรู้สึกว่าเกลือสองรอบติดแล้วนะ <laughs> เออเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีกแต่ผมได้ไปตัวนึงสบายใจแล้วมีรีวิวให้รับชมกันแล้วนะสำหรับ Drogba สายแข็งๆแบบนี้นะครับดูค่าพลังอาจจะไม่เยอะนะ overall แต่ว่าสายแข็งแบบนี้เล่นแล้วจะเป็นยังไงใน gameplay ภาคใหม่ต้องต้องน่าลองนะครับต้องติดตามเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงอย่าลืมกดติดตามช่อง bomzaghi four bomzaghi Channel เอออันเดียวกันแหละ bomzaghi four bomzaghi review นะครับผมแล้วก็ flintzaghi Channel ช่องนี้ด้วยนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนี้จะตั้งใจเรียนขาว ขาวเปลี่ยนสีปะแวบเอาไปอีกหนึ่งตัวผมชอบชื่อมากเลยอะเฮนตัน <laughs> ผมชอบชื่อ dummy มากเออมันเป็นชื่อ default ตัว default ป่ะเฮนตัน ไม่ใช่แค่ในโพสต์นะที่มีหลายคนมาคอมเมนต์ว่าเปิดได้นะครับผมคือผมดูในกลุ่มแล้วเนี่ยก็มีหลายคนโพสต์อวดเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยเข้าท่าเฮ้ยแต่มีก็มีก็มีเยอะที่ที่เกลือเยอะนะครับผมแต่ว่าผมว่ามันอัตรามันเยอะอะคุณคิดจากที่ผมเปิดเนี่ยเดี๋ยวลองดูให้จบคลิปนะครับผมว่าจะได้การ์ดไฮไลท์กี่ตัวผมไม่ได้นับเลยนะแต่รู้สึกว่ามันเยอะมากนะครับกับหนึ่งในกี่ตัวนะการ์ดไฮไลท์ในแพ็คมันมีสี่ใช่ป่ะรวม Drogba ด้วยก็เป็นห้าครับผมจากห้าสิบตัวนะครับแต่ว่ารู้สึกมันได้การ์ดไฮไลท์บ่อยเอ้ยการ์ดพิเศษบ่อยนะครับผม แต่ Drogba เพิ่งได้ไปตัวเดียวนะฮะลองดูว่าจะได้เพิ่มไหมนะครับลองดูผมว่ามันดวงมันมองว่ามันไม่เกลือแพ็คนี้นะมัน rate ดีนะครับผม อีกสักทีหนึ่งดิโชว์หน่อย ให้มายืนยันคำพูดผมหน่อยโอ้โห ฮึบฮึบอ้าวเกลือว่ะ ผมชอบประตูทำท่าเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเขาจะมีทำท่าเงี้ย ทำดิเอาบอกให้ทำไม่ทำเมื่อกี้ทำอยู่เห็นอยู่ เวลาเริ่มต้นนะทำเงี้ยเออ warm warm อ่ะไม่ทำก็ยิงเลยแล้วกัน เอ้ยไอ้ อย่าได้ฝันอย่าได้ฝันว่าจะไปถึง <laughs> อย่าได้ฝันว่าจะไปถึงฝันมาดิมาเพิ่มน้ำหนักให้คำพูดผมหน่อยนะครับผมคือมันต้องได้เพิ่มนะมันต้องมีการ์ดไฮไลท์เพิ่มอ่ะ นะครับไม่ใช่ว่าพอผมบอกว่าเอ้ยมัน rate ดี rate ดีนี่ออกเกลือรัวๆนะนะครับเพราะฉะนั้นให้ความอย่าให้ความหวังคนอื่นเขานะ นะครับสร้างความเป็นจริงหน่อยครับ ขาวเอ๊ะทำไมพอพูดปุ๊บนี่คือขาวรัวๆเลยวะครีมครีม เขาชอบชอบคือชื่อการ์ดแพ็คนี้มาก ดูประตูเนี่ยเดี๋ยวดูประตูนะประตูจะเต้นเงี้ยดูนะดูนะ เวลา warm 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 ดูนะดูนะเอาดิเอาดิ อ่ะยกมือกางแขนก่อนครับแล้วก็ ไอ้ โยกดิโอ้โหไม่โยกล่ะ เมื่อกี้ยังโยกอยู่เลย เฮ้ย ทำเราขายขี้หน้า มาเดี๋ยวผมเปิดอีกสักสอง ไอ ดี แล้วกันนะครับ สองสาม ไอ ดี นะครับผมต่อจากนี้ไป อย่าเกลือให้เห็นนะฮะเพื่อเพิ่มน้ำหนักว่าเออมัน rate ดี <laughs> เพื่อเพิ่มน้ำหนักคำพูดและการสันนิษฐานของผมว่ามัน rate ดีหรือผมอาจจะคิดไปเองในช่วงแรกๆพอผมพูดปุ๊บนี่มันมันเกลือตลอดเลยนะใช่ป่ะการ์ดไฮไลท์ในนี้มีสี่นะครับรวม Drogba เป็นห้านะครับผมแสดงว่าการ์ดพิเศษอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไป ฮึบฮึบฮึบขาว พอพูดปุ๊บแม่งขาวตลอดเลยว่ะเฮ้ย โอ้ ซ้ายบ้างดิลองซ้ายบ้างดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้า <laughs> เอาเรื่องไปเลย โอ้ ถึงป่าวะแต่ก็ถึงอยู่ดีนะเพราะว่าพลาดวันแรก <laughs> เอออย่าไปทำอะไรผิดแปลกแหวกแนวดิวะอืมเกือบไปแล้วไม่ได้นึกว่าจะไม่ได้เปิดไอดีนี่ละโอเค ไม่เป็นไรครับ เรายังได้เปิดเหมือนเดิมและที่สำคัญ ให้แตกการ์ดไฮไลท์หน่อยเอ้ยไม่ใช่ให้แตกการ์ดพิเศษหน่อยนะครับยืนยันคำพูดผมหน่อยขาว ฮึบโอ้ พอพูดทฤษฎีนั้นปุ๊บเนี่ยทฤษฎีที่ว่า rate ดีนะครับผมกลายเป็นว่าเกลือรัวๆเลย นั่นแหละครับ อีกสองครั้งนะอีกสอง ไอ ดี นะครับดูซิว่าอีกสอง ไอ ดี สองครั้งสุดท้ายนี้เนี่ยจะแตกเพิ่มหรือเปล่านะครับผมหายไปนานมากนะหายไป สี่ห้า ครั้งแล้วเนี่ยไม่ต้องนับแล้วตอนนี้ ตอนนี้ไม่ต้องนับแล้วนะฮะ <laughs> แต่มาอีกสักครั้งหนึ่งนะ มาอีกครั้งหนึ่งครับผม ฮึบฮึบโอ้ กลายเป็นว่าข่าวรัวๆไปเลยคริมไปแล้วว่ะ <laughs> คุณคริมไปแล้วคุณคริม มาสู่ ไอ ดี สุดท้ายครับผม แล้วเรามาสรุปกันนะครับว่าคุณคิดว่าอย่างไรหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบนะครับว่า rate มันดีไหมหรือ rate ไม่ดีนะครับ เออแต่จาก <laughs> ห้าหกครั้งท้ายนี่คือรู้สึกเกลือหมดเลยนะครับแต่ช่วงแรกๆนี่คือมารัวๆเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวดูกันที่ครั้งสุดท้ายนี้อีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับคุณคิดว่า rate ดีไหมนะถ้า พิจารณาจากที่สิ่งที่ผมเปิดไปเนี่ยประมาณสักเกือบยี่สิบครั้งนะครับผมแล้วกับที่คุณเปิดเองนะครับเออแล้วคุณเปิดได้ดีหรือเปล่านะครับผมก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ช่อง Flintzaghi Channel ไว้ด้วยนะครับผมครั้งสุดท้ายของวันนี้ครับเพียงเอามาเลยก็กึ๋ย กือ ใช่ไหมเกลือปะเกลือวาเลนไทน์ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ย rate มันน่าจะดีนะมันออกรัวเลยนะครับผมแต่สุดท้ายเอ๊ะทำไมมัน มันทำไมมันแบบเกลือๆรัวๆเหมือนกันนะช่วงทักพักท้ายนะครับผมเห็นนะครับใครยังไม่ได้ติดตามช่องนี้นะช่องช่อง Flintzaghi Channel นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ